ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Minecraft 1.12.2 นะครับผมโอเควันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิว mod นะ ผมก็จะมารีวิวพวกคำสั่งของ omnitrix นะครับผม มันก็คืออยู่ใน mod Ben 10 นี่แหละ เราหยิบ omnitrix ขึ้นมานะ เรากดใส่ไปเลย นี่เราจะเริ่มคำสั่งแรกก็คือ Master Cooler นะ ก็คือคำสั่งที่แบบว่า ไม่มีวันหมดเวลาแล้วก็สามารถเปลี่ยนเอเลี่ยนได้ แทบทุกตัวเลยนะภายใน10ตัวเนี้ย แต่ถ้าเราไม่มีคำสั่งเนี้ยเราจะสามารถแปลงร่างได้ครั้งเดียว แล้วมันก็จะหมดเวลาไปเหมือนในการ์ตูนเลย โอเคเรามาลองคำสั่งแรกกันเลย คำสั่งแรกนะครับผมให้พิมพ์ไปว่า 6720 นะครับผม โอเคผมจะพิมพ์นะ เมื่อพิมพ์ถูกต้องมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ จะขึ้นเสียงแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อพิมพ์ผิดแบบมั่วๆขึ้นมา เนี่ยแบบนี้ มันจะไม่มีผลเลยนะโอเค ก็ถ้าถูกมันก็จะขึ้นเสียงโอเคเรามาลองแปลงร่างกัน โอเคครับเมื่อแปลงร่างก็ จะสังเกตที่ไอคอน omnitrix สีเขียวนะ ถ้าแปลงร่างธรรมดามันก็จะไม่มีนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคำสั่งแรก นี่เป็น Diamond Head แล้วเราสามารถเปลี่ยนเป็น รู้สึกว่าจะเป็นฟาร์มได้ มีแรง มีพลังเดี๋ยวลองต่อยแกะดู ทีเดียวล้ม โอเคเราไปต่อที่คำสั่งต่อไปกันเลยโอเคคำสั่งต่อไปก็จะเป็นการยกเลิก Master Cooler นะครับผม นี่ก็จะเปลี่ยนจาก 6720 เป็น 6721 นะครับผม นี่เราทำการยกเลิกแล้ว ตอนนี้เราก็สามารถแปลงร่างเป็น ตัวไหนแล้วก็จะค้างไว้เลยนะครับนี่จะไม่มีสัญลักษณ์ omnitrix ก็จะกลายเป็นโค้ดฟีดยาวๆจนกว่าจะหมดเวลาแล้วก็รอ recharge นะ โอเคเราไปต่อคำสั่งต่อไปกันเลยโอเคครับคำสั่งต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มเอเลี่ยนนะครับผม คำสั่งแรก 62645 นะครับผมโอเคเรามาลองพิมพ์กันเลย นี่เมื่อถูกก็จะขึ้นแบบนี้นะ แต่ถ้าผิดไม่ขึ้น เรามาดูกันว่าเราจะมีอัพชักไหม ใน10ตัวเนี้ย นี่มีจริงๆด้วยนะ แล้วก็ แปลงร่างได้ด้วย นี่งับเลย ก็ปล่อย กินไปเยอะ กินหีบได้ไหม หลบไม่ได้นะ นี่ปล่อยระเบิดมาเลย โอเค เราไปต่อเอเลี่ยนตัวต่อไปกันเลยนะครับผม สำหรับคำสั่งในการเพิ่มเลยนะครับ คำสั่งนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม feedback นะครับผม ในวัยเด็กไม่มีนะ แต่จะเป็นมีใน Omniverse โอเค จะเป็นงั้นก็ไปรับชมกันเลย คำสั่งก็จะเป็น 3985 นะ นี่เรามาดูกันว่าเราจะมี feedback ไหม รู้สึกว่าจะอยู่ข้างๆอัพชักนะ นี่มีจริงๆด้วย ใน10ตัวเราเพิ่มมาเป็น12นะ ไม่มี Cannonball เพราะผมไม่ได้พิมพ์คำสั่ง เพิ่มค่าประสบการณ์นะ นี่ได้ feedback มาแล้ว พลัง feedback ต้องชาร์จนะ พลัง feedback เหมือนต้องชาร์จ ก็เดี๋ยว มีประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราไปดูคำสั่งสุดท้ายกันเลยนะครับผม เป็นคำสั่งที่อันตรายที่สุดใน Omnitrix นะ โอเค ชาร์จ feedback แล้ว ลองโจมตีดูดิ ได้ไหม ไปใกล้ๆนะ โหดอยู่ ใช้ได้ ลองพลังนี้ดิ โอ้โห หยุดไฟฟ้าไม่ได้เลย โอเคครับ คำสั่งต่อไปก็จะเป็นการทำลาย Omnitrix นะครับผม คำสั่งก็จะมีหมายเลข 8428 นะครับผม โอเค เรามาพิมพ์กันเลย นี่เมื่อกดก็ จะขึ้น Omnitrix แบบนี้เลยนะ ก็รอไป ยาวๆนะ จนกว่า Omnitrix จะระเบิดเอง รู้สึกว่า mod นี้เขาจะยังทำไม่สมบูรณ์นะ ต้องรอให้เขาอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับคำสั่งใน Omnitrix ในรุ่นต้นแบบในวัยเด็ก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม Subscribe ลืมกดกันด้วยนะครับ โอเคไปแล้วไว้เจอกัน